สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ คลิปนี้ก็จะมาตกแต่ง บอนไซมะพร้าวนะ ของผมที่มีอยู่นะ ก็จะมาตกแต่ง ตัวนี้ก็ถูก ตัด ทดกิ่งไปแล้วเอ่อทด ทดยอดไปแล้วนะครับนะตัดไปแล้วรอบหนึ่งนะครับตอนนี้ก็เริ่มแตก แตกยอดแตกใบจริงแล้วนะครับวันนี้ก็เลยจะมา ตกแต่ง นะครับตกแต่งโคนต้นแล้วก็กรีดยอดนะอีกเช่นเคยนะครับ โอเคเราไปเริ่มกันเลยครับ ก็ต้นนี้นี่ ขัดเคลือบกะลาไว้นะครับ แต่ยังไม่ได้ลงกระถางจริงนะครับเดี๋ยว ให้เขาสวยคนนี้ก่อนนะครับ ก็จะมาลงกระถางจริงแล้วก็ ทาแลกเกอร์มาอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคเราไปเริ่มกันเลยครับอันดับแรกแล้วก็ แต่งโคนต้น ตัวนี้ อันนี้ ความผิดพลาดคือไม่ได้ล่อรากเขาไว้ตอนแรกนะครับ รากเขาเลย รากเขาเลยไม่ยาวลงดินนะครับที่เราต้องใช้ น้ำใส่ถุงหรืออะไรก็ได้นะครับใส่หลอดก็ได้นะครับหล่อไว้เพื่อล่อรากเขาลงดิน ตัวนี้เราเลยรากก็อาจจะไม่สวยนะครับแต่ไม่เป็นไรครับ โอเคแล้วก็กรีด ตกแต่ง อันนี้ยอดเก่าที่ ที่เคยกรีดไว้นะครับ ก็จะเอาออก เยื่อเก่านะครับที่ผมดึงไว้ครึ่งหนึ่ง กรีดทั้งสองด้านนะครับ ดึงออก ตัวนี้ยังไม่เอาออกครับเดี๋ยวรอแห้งๆนะครับ ไปก็จะกรีด ยอดตัวนี้นะครับ กรีดให้เยื่อเขาออก กรีดทั้งสองด้านเหมือนเดิมนะครับ ข้อเสียของใช้มีดยาวนะครับถ้าเป็นไม่ได้ก็ใช้ คัตเตอร์ก็ได้ครับให้เห็นแต่ปลายมีด เพราะว่า ถ้ายาวๆอย่างนี้นะครับมันโอกาสที่จะโดน กิ่งนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปหาเปลี่ยนเหมือนกันเนาะแต่ ซื้อมาแล้วก็ใช้ไปก่อนนะครับ ก็เวลากรีดนะอย่าให้คมมีดตัวนี้โดน ก้านนี้นะครับ โอเคเรากรีดสองสองด้านเสร็จนะครับ ก็ดึง ผมจะดึงไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ ดึงไว้ประมาณนี้ก่อนนะ เดี๋ยวค่อยมาตกแต่งที่หลัง ก็ จะไม่ดึงออกหมดนะครับไม่งั้นเนี่ยยอดเขา ยอดเขาเนี่ยมันจะ หักลงมานะมา ทำให้เราเสียเวลาอีกถ้ายอดหัก ก็ใช้ ลวด นะครับ ประคองไว้เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับสำหรับตัวนี้ก็ประมาณนี้ครับ ก็ คลิปนี้ถ้าดีมีประโยชน์ยังไงก็ฝากรบกวนช่วยเพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ